สวัสดีค่ะไพ่เล่าเรื่องคุณนะคะ เราจะถามถึงคนคนนั้นเลยค่ะว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจอะนะคะ เทคุณไปแล้วไปเลือกสิ่งใหม่อะเขาเป็นยังไงเขาสมหวังมีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือกไหมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูพลังงานของท่านที่เข้ามาฟังก่อนนะคะณตอนนี้ท่านเป็นยังไงอยู่นะคะ อาจารย์ขอตัดไพ่นะคะพลังงานของท่านนะคะ ท่านได้ไพ่ The Lover ค่ะแล้วก็ราชินีไม้ค่ะ พลังงานของท่านผู้ชมนะบางท่านก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือชาวราศีเมถุนก็ได้นะคะ พลังงานบ่งบอกถึงณตอนนี้ท่านมีความสุข ท่านอยู่ได้ด้วยตัวท่านเองอ่ะท่านมีคนแบบเข้ามารักมาชอบเยอะมากนะคะแต่ท่านก็อาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครแต่ก็ไม่ถึงขั้นปิดกั้นก็คุยนะแต่อาจจะยังไม่ถูกใจนะยังอยู่ในช่วงของการมองมองดูดูอยู่ก็ได้ หรือจะแปลว่า Lover เนี่ยคือลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาโอ้เข้ามาเยอะมีช่องทางเยอะมากในเรื่องของการทำมาหากินเรื่องงานท่านประสบความสำเร็จอย่างมากเพราะท่านเป็น Queen of Wands ราชินีไม้นั่งบัลลังก์อ่ะถือธงโบกสะบัดอยู่นั่นน่ะนะคะ อำนาจบารมีชื่อเสียงความสำเร็จ นะอลังการมากนะไพ่ใบนี้นะคะนั่งบัลลังก์อ่ะมงกุฎสวมอยู่นั่นคือตำแหน่งละมีแต่คนให้การยอมรับนับหน้าถือตาท่านยอมรับในความสามารถความเก่งของท่านถ้าท่านเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แบบโอ้โหเก่งมากใครเห็นก็สู่ฮกหรือถ้าท่านเป็นผู้ชายท่านก็มีความทั้งเข้มแข็งและละเอียดละออความละมุนละไมตัวท่านเองท่านมีเสน่ห์แรงมากๆเลยค่ะช่วงนี้นี่คือพลังงานของท่านนะคะโอเคเรามาดูคนคนนั้นบ้างคนที่ เหมือนไปจากท่านเทท่านเนี่ยแล้วชีวิตเขาเป็นยังไงกับเส้นทางที่เขาเลือกกับคนที่เขาเลือกนะขอดูเขาเลยค่ะเขาเป็นยังไงตอนนี้คนคนนั้นท่านอธิษฐานจิตถึงคนนั้นได้เลยนะคะ โอ้โหเขาคิดถึงท่านนะอาจารย์ว่าเนี่ย หกถ้วยคือสิ่งเก่าๆไงคิดถึงสิ่งเก่าๆคนรักเก่า อ่านะคะทำไมเขายังไม่ได้มีความสุขกับสิ่งใหม่ล่ะทำไมเขายังมีความระลึกถึงท่านอยู่นะแสดงว่าสิ่งใหม่ทำให้เขาเจ็บปวดนี่นะคะเขาน่าจะไปเจอปัญหาอุปสรรคแล้วล่ะเก้าดาบตอนเนี้ยทุกข์ใจทรมานใจมากสิ่งที่เขาคิดว่ามันจะปังจะดีมันกลายเป็นเหมือน เอ่อทุกข์ทรมานใจเขาไม่มีอิสระในการแสดงความคิดในการกระทำอะไรเขาถูก control ควบคุมก็ได้ค่ะไพ่ใบนี้และยังไงอีก เนี่ยตอนเนี้ยนะคะเขากำลังพยายามที่จะ อืมติดต่อคุณหันหน้ากลับมาหาคุณพยายามที่จะหันหลังให้กับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วนะตอนนี้ กำลังมองหาทาง หาช่องทางที่จะกลับมาหาท่านนะคะณตอนนี้เลยเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ อ่าเจ็ดไม้นะเขาจะต้องฝ่าวงล้อมออกมาให้ได้ เนี่ยเห็นไหมคะ สัตว์ร้ายเป็นสุนัขจิ้งจอกก็ได้อะไรก็ตามที่ขวางหน้าเขาอยู่นะตอนเนี้ยนะเขาจะพยายามที่จะออกมา เพื่อที่จะกลับมาหาคุณเนี่ยพลังงานเขาเป็นอย่างนี้เลยนะคะตอนนี้อ่ะและอะไรอีกนะคะ อะไรอีก เขารู้สึกว่าเวลาเขาคิดถึงคุณน่ะเขามีความสุข คุณน่ะ คือคนที่เข้าใจเขามากที่สุดเวลาเขาทุกข์คุณไม่เคยทิ้งเขาไปไหน คุณอยู่เคียงข้างคอยปลอบประโลมคอยให้กำลังใจเขาเสมอ นะอะไรที่ช่วยได้คุณก็ช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแนะนำความ ช่วย support ความรู้สึกความรัก หรือ support ในเรื่องเอ่อเงินก็ได้แต่ไม่ได้มากมายนะคุณช่วยเท่าที่คุณช่วยได้เขาจะมองว่าคุณไม่เคยทิ้งเขาคุณอยู่เคียงข้างเขาไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ คุณอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ทำไมเขาถึงทำร้ายจิตใจคุณได้ขนาดนี้ นะคะในเมื่อเขาก็รู้คุณดีกับเขาขนาดนี้เนาะเนี่ยตอนนี้เขาสำนึกผิดแล้ววุ่นวายใจอย่างมาก เครียดอย่างมากเลยตอนนี้คิดถึงคุณมากคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเห็นไหมสิ่งเก่าๆอ่ะนะคะ ตอนนี้แน่นอนแล้วค่ะเขามาแล้วค่ะควบม้ามาแล้วค่ะทนไม่ได้แล้วค่ะ จะต้องมาหาคุณอย่างแน่นอนนะ สองเหรียญจะต้องส่งข่าวข่าวพูดคุยกับคุณนะแล้วก็จะ เหมือนกับอืมพยายามที่จะต้องดึงคุณกลับมา ให้อยู่กับเขาให้ได้นะคะ แม้ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคแค่ไหนก็ตามเห็นไหมฝนตกเขายืนตากฝนเลยไม่ยอมหลบฝนอ่านะคะไม่กางร่มด้วย เหมือนการทำโทษตัวเองอยู่ไกลๆเหมือนกันนะ สำนึกผิดไงก็ทำโทษตัวเองอะว่าตัวเองเนี่ยทำไม โง่หรือซื่อบื้อขนาดนี้ของดีของมีค่าทำไมไม่เห็นคุณค่านะคะอาจารย์มองว่าเขาเนี่ยคิดแบบนี้เลยตอนเนี้ยนะเขารู้แล้วคุณมีค่าที่สุดน่ะ นะเนี่ย ม้านะคะชุดเนี้ย อัศวินเหรียญชุดนี้ไม่นิ่งนะ ควบม้าแบบมาอย่างรวดเร็วดูสิต้นข้าวหรือต้นหญ้าแบบ พัดปลิวไสวอ่ะมันคือพลังแรงลมอ่ะนะคะแม้จะเป็นธาตุดินแต่เป็นธาตุดินที่ active เลยค่ะสำหรับชุดนี้ เขาจะเดินโอ้โห บอกรักคุณต้องการคุณนะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยอ่ะ นี่คือความรู้สึกทั้งหมดของเขา นะคะเพราะ เขาได้เห็นข้อเท็จจริงแล้วว่า คุณคือสิ่งที่มีค่าสิ่งที่ดีที่สุด ที่มีความจริงใจและรักเขาจริงอะ ที่ผ่านมาเขาเจอ คนหลอกลวงนะคะที่เขาไปเจอมาเนี่ยเขาก็เลยรู้แล้วว่าคนที่จริงใจกับเขามากที่สุดคือคุณนะคะ โอเคอาจารย์ขอเปิดเพิ่มด้วยไพ่ ฮารุออราเคิลนะ ข้อความจากเขา ที่เขาอยากจะบอกคุณ ข้อความจากเขาค่ะ เขาบอกเลยว่าคุณน่ะสวย ดี นะคะน่ารัก และเป็นคนที่มีน้ำใจกับเขามากที่สุดนะหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายก็แปลว่าคุณคุณมีเสน่ห์คุณหล่อคุณเท่ก็ได้นะ เนี่ย เขาอยากที่จะโทรศัพท์หาคุณแล้วค่ะกำลังแล้วค่ะกำลังเล่นกำลังส่งแมสเซจหาคุณแล้วรอเขาหน่อยนะ อ่า เนี่ยสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ชีวิตเขามันพังไงเขาไปเจอสิ่งที่มันแบบย่ำแย่มากๆอ่ะนะเขาขอคุณเป็นที่พักใจค่ะ เขาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้คุณอ่ะรัก เห็นใจเขากลับมารักเขานะคะตอนเนี้ยเขาไปขอพรมาเลยนะแล้วเขาบอกว่ากลับมาครั้งเนี้ยเขาจะรักและทุ่มเทให้กับคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ อ่าเขาจะไม่มีวันเสียคุณไปอีกแล้วเขารู้แล้วต่อไปนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขกับคุณค่ะ กดรับกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อดวงนี้สำเร็จนะคะโชคดีค่ะ